วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ LAB Long Acting Antibody LAB คือ Long Acting Antibody หรือ Antibody ออกฤทธิ์ยาวที่ประกอบด้วย Antibody สองชนิด คือ Tixagevimab และ Cilgavimab LAB คืออะไร LAB คือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป กลไกการออกฤทธิ์จับกับบริเวณโปรตีนหนามแหลม ทำให้เชื้อไวรัสไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ LAB ต่างจากวัคซีนอย่างไร วัคซีนเป็นสารที่ฉีดเข้าร่างกาย และต้องมีการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นเอง ในขณะที่ LAB เป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่เสริมภูมิคุ้มกันได้เลย โดย LAB จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในผู้ที่ตอบสนองต่อวัคซีนได้น้อยกว่าคนทั่วไป เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ป่วยฟอกไต ผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยโรคมะเร็ง ผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน เป็นต้น ยาแลบมีข้อบ่งใช้สำหรับฉีดเพื่อป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในผู้ใหญ่และวัยรุ่นที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป และมีน้ำหนักตัวอย่างน้อย สี่สิบ กิโลกรัม ยากล่องนี้ประกอบด้วยแอนติบอดีสองชนิด ตัวยาทั้งสองออกฤทธิ์ร่วมกันเป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปให้กับผู้ป่วย ขวดสีม่วงคือตัวยาทิกซาเกวิแมบ ขวดสีเขียวคือตัวยาซิลกาวิแมบ การฉีดยาจะทำการฉีดยาเข้าที่ชั้นกล้ามเนื้อทีละกระบอกในบริเวณที่ต่างกันอย่างต่อเนื่องกันที่กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกทีละข้าง หลังจากฉีดแล้วควรสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหลังได้รับแลบเพื่อเฝ้าระวังอาการแพ้รุนแรง หรืออาการไม่พึงประสงค์ร้ายแรงอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นเฉียบพลัน ข้อห้ามใช้ ผู้ที่มีประวัติปฏิกิริยาภูมิไวเกินชนิดรุนแรง รวมทั้งอาการแพ้อย่างรุนแรงต่อตัวยาสำคัญหรือส่วนประกอบอื่นใด อาการไม่พึงประสงค์ที่รายงานพบบ่อยที่สุดคือปฏิกิริยาบริเวณที่ฉีด เช่น ปวด บวม แดง ซึ่งพบเพียง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ หากผู้ที่ได้รับแลบมีอาการต่อไปนี้ภายหลังได้รับยาควรรีบพบแพทย์ได้แก่ หน้าบวม ตาบวม อาเจียนรุนแรง หายใจหอบเหนื่อย เจ็บแน่นหน้าอก ใจสั่น หรืออาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดที่ไม่หายภายใน สองถึงสาม วัน คำถามที่พบบ่อย คำถาม หากคุณเคยได้รับวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาก่อนหน้านี้ มารับแลบได้หรือไม่ คำตอบ ได้ แต่คุณต้องรอให้ครบ สอง สัปดาห์หลังจากฉีดวัคซีนจึงจะสามารถรับแลบได้ คำถาม แลบมาแทนที่วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ใช่หรือไม่ คำตอบ ไม่ใช่ วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ใช้สำหรับคนทั่วไปที่ร่างกายสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แต่แลบเข้ามาช่วยผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เนื่องจากประชากรกลุ่มนี้มีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันต่อวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่เพียงพอ ข้อมูลอ้างอิง เอกสารกำกับยาภาษาไทย ทิกซาเกวิแมบ และซิลกาวิแมบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตามลิงก์นี้ หากท่านประสงค์จะรายงานอาการไม่พึงประสงค์ของยา ท่านสามารถรายงานได้ที่ เอ อี รีพอร์ตติ้ง ดอท แอสตราเซเนกา ดอท คอม หรือ patient safety dot t h at astrazeneca dot com